วันนี้เป็นนักร้องเสียงเพราะมาก อะไรครับพี่อะไร
ดูเวทีว่าแน่นหนาไหม
อ๋อเพื่อความปลอดภัยของศิลปินรับเชิญ
ความแบบใช่ใช่ใช่
แต่เสียงดีจริงๆด้วยเหมือนกัน
เสียงดีจริงๆด้วยวันนี้ได้ฟังเพลงเพราะๆจากเขาแน่นะครับคุณป๊อบปองกู
เชิ
ล
ญ ไปไหนไปไหน อยู่กลางนี่แหละ
เล่นกันขนาดนี้ สวัสดีครับคุณพี่สวัสดีครับก่อนจะออกมาก็เล่นสังขารซะแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ นี่ไง
ไม่กำลังดูว่ามีใครเอากล้วยมาล่อมันหรือเปล่า
ก็ อะไร
ยัง
ยัง
เนี่ยแม่ถึงบอกตอนกินไม่ได้คิด ไม่ได้คิดว่าจะไปหนักหัวใครเขาไม่ได้คิดว่าจะไปหนักหัวใครเขา
เออ
ฮะ
รู้ไหม
ครับ
ปลาอะไรควายงง
ปลาอะไรควายงง
ปลาอะไรไป
รู้ไหมปลาอะไรควายงง
ปลากระผมดูปลา
ไม่มี มีแต่กระดี
ปลากระดี ป๊อปมันยังไม่งงเลยอ่ะ
ไม่งงไงงง
ไม่งงเหรอ
งงก็ควายแล้ว
ป๊อป
นี่
ครับพี่
พี่เป็นควาย นี่คุณป๊อปนี่โอ้โหเป็นนักร้องขวัญใจผมมาเสียงเป็นไงเสียงเพราะนุ่มโอ้โห
ครับ
พี่อย่าขวางที่พี่อ่ะพี่กิ๊กเถอะไปหน่อยพวกเรา
ทำไมอ่ะ
บังเหรอ
เถอะมาใกล้ๆ
ทำไมอะไร
เดี๋ยว
อะไร
ทำอะไรจะเอาปืนยิงยาสลบยิงมัน
ปล่อยให้เป็นหน้าที่คุณหมอ
แต่ละคน
อ๋อเหรอ
แต่ละคน
อลงกรณ์
อย่า
เขามีกฎหมายคุ้มครองสัตว์แล้ว
อ๋อเหรอ
ทำไม่ได้นะ
เราไม่ใช่สิ
นี่
เสียงคุณป๊อปเนี่ยนะคนโมโหกันโกรธกันเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวอย่าขยับ
มันเสียงเอียดอาร์ตเอียดอาร์ต
เดี๋ยว
ได้ยินเสียง
อย่าขยับดูนี่เนี่ย อย่า
ผมคุยกับใคร
คุยพี่แอ๊ด
ก็เสียงก็ต้องดัง
จะไม่คุยกับหอมเสียงไม่ดังหอมหอมนี่เหรอ
เฮ้ยถ้ามีพี่โป้งนะเวทีหัก
ทำไม
พี่โป้งไงโป้งลงไป
พี่โป้ง
พี่โป้ง
พี่โป้งไหนวะพี่โป้งไหนวะ เดี๋ยวก่อนอันนี้เกี่ยวกับปลากระดีไหมวะ ทำไมงงอีกแล้ว
ปล่อยผ่านอย่าเข้าใจผมเถอะผมมองอะไรไม่เห็นเลยกรรมการ ต่อ คุยกับพี่แอดว่า
ผมชื่อป๊อปผมไม่ได้ต่อผมชื่อป๊อปผมไม่ได้ต่อ
คุยกับพี่คุยกับพี่
ครับเดี๋ยวนี้ออกจากบ้านนี่ก่อนจะผูกเชือกรองเท้าเดี๋ยวนี้ผูกไม่ได้ต้องแบบแม่แม่ครับขอโทษแม่ผูกน้อยหน่อย
ก็ไม่ได้เหรอ
ก็ไม่ถึง
จริงป่ะ
ใช่
เหรอ
ไม่ใช่เรื่องจะมาคุยกันป่ะไม่ใช่เรื่องจะมาคุยกันป่ะ
แกเล่าเองอ่ะ
อะไร
ขึ้นเครื่องบินต้องเพิ่มเข็มขัดป่ะ
แล้วแต่พี่บางสายการบินนี้เขาก็ยาวบางสายการบินก็สั้นผมวันนั้นตกใจเอ้ย
อะไร
มีเหตุการณ์คาดไม่ถึง
เอามาแล้วไม่ได้
เมื่อกี้คุณร้องเพลงเป็นเพลงใหม่
ใช่ครับ
ชื่อเพลงอะไร
ปิดประตูครับ
ปิดประตูเพลงเขาเองสิ
ก็พี่บอกร้องเพลงใหม่ก็พี่บอกร้องเพลงใหม่
อ้าวเล่นกันอย่างนี้ เอาละ
ทีมงาน ช่วยปลากันดีไหมชมพู่หน่อย เฮ้ยเพลงนี้
ครับ
ซิงเกิลใหม่
เป็นซิงเกิลเหรอ
ล่าสุด
ครับ
ใช่ไหมยังไม่เป็นอัลบั้มใช่ไหมจะรวมอัลบั้มเมื่อไหร่มีไหม
ใช่ครับพี่ น่าจะมีครับตอนนี้ในโฟแชร์ก็มีรวมเป็นอัลบั้มเรียบร้อยแล้วครับ
เขาทำให้เรา
อ๋อ
เขาทำให้เรา
ไอ้บ้าอันนี้
ฮะ
เอาที่เราทำเองสิ
เอาที่เราทำสิ
เอาแบบเอาเงินถึงมือศิลปินเจอผมที่ไหนเอาทำได้จุ๊บจากคอมผมจ่ายตังค์ที่ผม มันมีทั้งแบบเข้ามาดาวน์โหลดนะครับ iTunes KKBOX อะไรเดี๋ยวนี้มัน
ดาวน์โหลด
ครับ
เอาแบบที่ถูกกฎหมายคุณภาพเสีย
YouTube ตอนนี้ก็ถูกกฎหมายนะพี่
งจะดีกว่า
ใช่ครับ
แล้วพอเพลงติดเขาก็มีงานจ้างเยอะๆไง
นี่ไงพี่ดูพูดดีอ่ะ
ถูกต้อง
นี
เนี่ยจริงๆมีพี่คนเดียวโอเคแล้วมีพี่คนเดียวโอเคแล้ว
่
เพิ่งผ่านเขา
ให้มีด้วยอีกคนนึง โอเค
ครับ
วันนี้นะใครมาเป็น เรียนแบบเสียงเขานะเป็นเงาเสียงเขานะโหเสียงต้องเพราะมากนะผมใช้วิธีการอย่างนี้เลย
ครับ
อะไรพี่
ผมใช้คัดไซส์ เหมือนไข่อะคุณถ้าไซส์นี้ปุ๊บเสียงมันได้
อ๋อมันมีปอดพลังปอด
ใช่ใช่ใช่
แสดงว่านี้มาเบอร์ศูนย์กันหมดไข่เบอร์ศูนย์
เบอร์ศูนย์เบอร์ศูนย์เบอร์ใหญ่สุดอะ
เบอร์ศูนย์เบอร์ศูนย์
กลมๆ
ใช่ไข่นกกระจอกเทศไข่นกกระจอกเทศ เชิญ
ครับ
คุณป๊อปขอบคุณนะ
ตอนนี้มาดูเงาเสียงคู่แรกของคุณป๊อปครับ
ครับ
พลังเสียงมันต้องมาจากอย่างนี้
นี่
สวัสดีครับคุณตูน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ตูน นี่
ทำงานแล้วเนาะ
ทำงานแล้วครับ
ทำอะไรครับ
ทำอะไรก็ได้โตแล้วครับทำอะไรก็ได้โตแล้วครับผม
ทำอะไรก็ได้โตแล้ว นี่ทำอะไรก็ได้โตแล้ว
พี่ครับ ผมรู้พี่ชอบแบบนี้
โอ้ยพี่รักเลยแบบนี้
เป็นครูสอนร้องเพลงครับ
นี่โรงเรียน
จบอะไรมาถึงเป็นครูสอนร้องเพลง
จบ
จบไวซ์ที่จันทร์เกษมครับ
นี่จบเรื่อง เสียงเรียน voice นะเรียน
นี่เป็นครูสอน
เป็น
ครับ
ร้องเพลง
ครูสอนร้องเพลงนะอายุเท่าไหร่ปีนี้
ครับ อายุ25ย่าง26ครับ
โอ้แสดงว่ายังไม่แต่งงานเนี่ยแต่งยัง
แล้วครับ
แล้วเรียบร้อยเลยเหรอ
เรียบร้อยครับ
นั่นไงพี่นั่นไง
เมียอยู่ไหนเมีย
มีคุณแม่กับลูกมาฮะ
นี่แม่คุณอันนี้ลูกคุณเหรอโ
ใช่ครับ
ลูกคุณโอ้น่ารักมาก
อ้ยตายน่ารักมากเลยลูกจ๋าสนุกกันสนุกกันสิหน้าตาสนุกอ่ะ ชื่ออะไรลูกหนูชื่ออะไร
ชื่ออะไร
หนูชื่ออะไรคะ
โดนัท
เกาลัดเกาลัดฮะ
คอรัสครับคอรัส
คอรัส
คอรัส
ครับ
โอ
คอรัส้ เฮ้ยลูกหน้าเหมือนเลยเว้ยลูกหน้าเหมือนใช้ได้
คอรัส
หน้าเหมือนผมเหรอครับ
ใช้ได้ หน้าเหมือนเมียคุณเนี่ย
พี่ไปเห็นเมียเขาตอนไหน
ไม่เคยเห็นเนี่ยแต่เดาว่าเขาลูกเขาต้องหน้าเหมือนเมียเขาแสดงว่าเมียหน้าหมวยเลยดิชอบไหมเมียหนักเท่าไหร่เมียหนักเท่าไหร่45
ชอบครับ ประมาณครับประมาณนั้น
นั่นไงว่าแล้ว ว่าแล้ว
ประมาณเดียวกันแหละ
แบบเดียวกันเลยตัวใหญ่ๆเจอตัวเล็กๆ
แบบเดียวกันแหละ
ขอรับจอบขอรับจอบหลังมก
อ๋อคอรัสมาเชียร์พ่อนะ
อ้า
ครับผม
วไปติดใจเพลงคุณป๊อปเขาตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อตั้งแต่เห็นประกวดFirst Stage ครับ
โอ้
โอ้โห
โห
ยุคแรกเลย
ขนาดนั้นเลยนะประทับใจเขาตรงไหนครับ
ใช่ รูปร่างคล้ายๆกันครับ <laughs> แล้วก็แบบเสียงพี่เขาแบบนุ่มแล้วก็แบบเพราะมากเลย
เป็นเพราะเขาตัวใหญ่ป่ะผมถามนิดนึง
ตัวใหญ่มีผลไหมครับ
ก็มีครับมีเพราะว่าบางคนพอลดน้ำหนักแล้วเสียงเปลี่ยนกัน
อ๋อเฮ้ยมีหน้าป๊อปอย่าผอมนะเขาบอกลดน้ำหนักเสียงเปลี่ยน
ฮะ อะไร อะไร
จริงเปล่าจริงเปล่าก่อน
นี่ไงเขาเป็นครูนะเว้ยเขาเป็น
ก็เค
เขาเป็นครูสอนร้องเพลงนะเว้ย
ครูนะ voice นะ
ยเห็น
voice นะ
เคยเห็นรุ่นพี่ครับเคยเห็นรุ่นพี่แล้วแบบว่าลดน้ำหนักแล้วแบบว่าเหมือนเสียงแบบเสียงเปลี่ยนไปนิดหน่อยอะไรครับแต่นิดหน่อยครับไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ
เปลี่ยนไปอ๋อ ไม่เยอะ
คือตอนนี้นอกจากจะเป็นนักร้องแล้วนะครับก็ยังเป็นเบาหวานความดันด้วย
ครับ นอกจากเป็นนักร้องแล้วเราก็ทำประกอบอาชีพเป็นผู้บริหารอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ป่ะไอ้เบาหวานความดันไม่ต้องสิ
ก็เนี่ยไอ้ความเชื่อที่ว่าผอมไม่ได้นี่ไง
อ๋อ
เติบโตมันจะนู่นนี่เบาหวานความดันเกาอะไรเข้ามาเต็มไปหมดเลย
เป็นเกาด้วยเหรอ
เป็นเกาด้วย
เกาอะไรวะ
เการักตัวเองเการักตัวเองเงี้ยเหรอ
โหเล่นอย่างนี้
ไม่เอาดิเราไม่ชง4 บาท 5 บาทอย่างนี้ดิ
เอาน่ะ เก็บเล็กผสมน้อย้
โอ
ทีละ 4 บาท
ย
5 บาทเดี๋ยวก็ได้เป็นร้อยเป็นพันบ้าเการักตัวเอง อุ้ย คุณอาร์ต
ครับผม
เป็นไงฮะเขาเป็นครูสอนร้องเพลงนะ
ครับ
เราเป็นครูสอนร้องเพลงเหมือนกันไหม
ไม่ใช่ครับ
ทำอะไรครับ
Messenger ครับ
เป็น messenger
ใช่ครับ
ส่งเอกสารเนี่ยเหรอฮะ
เดี๋ยวก่อนนะ
ใช่ครับ
ใช้มอเตอร์ไซค์อะไร
ผมขี่ช้างเว้ย
บ้าเลย
บ้าครับจริงแกเป็น messenger เหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้
เฮ้ยเป็น messenger เหรอ
ทำไมอ่ะ
ติดตาม
เธอเรื่องอะไร
ไอไอรอนแมนไอที่กัปตันอเมริกาไง
อะไรคืออะไร
เดี๋ยว
เดี๋ยวอันนั้นมันหนังเรื่อง adventure
อันนั้น adventure อเวนเจอร์ อันนั้นอเวนเจอร์
อเวนเจอร์
ไม่ใช่ messenger messenger ขี่มอเตอร์ไซค์
โอ้ยติดตามโอ้เสียแรงมาโถเอ้ย
เนี่ยยังมี
โอ้ยคนละเรื่องกัน
ตามผิดเรื่องแล้ว
โอ้ยนี่เป็นอาชีพหลักเลย
อาชีพหลักเลยครับพี่
เฮ้ยมันน่าจะเหนื่อยมันน่าจะไม่น่าอ้วน
ประจำบริษัทอะไรไหมประจำบริษัทเลยใดๆไหม
เซนอิดครับ
ส่งโดยเฉพาะเลย
ใช่ครับ
รับจ้างส่งเลย
ครับ
เคยมีตำรวจเรียกไหมเคยมีตำรวจเรียกไหม
โอ้ยบ่อยบ่อยบ่อยพี่
วันนั้นไปส่งอะไรยาหรือว่าอะไร
เอกสาร
เอกสารส่งเอกสารส่งเอกสาร
เอกสาร ใช่ครับ
มีปัญหาไหมเวลาเราขี่มอเตอร์ไซค์
เริ่ม เริ่มมีปัญหากับพี่เลยเริ่มมีปัญหากับพี่เลย
อย่ามีปัญหากับพี่สิแล้วคุณร้องเพลงอะไรใดๆเปล่า
กลางคืนเคยมีร้องบ้างแต่ช่วงนี้ก็ทำงาน
อ๋อมีหน้ากำลังจะบอกว่าโอ้โห
มีนี่ถือว่าอาชีพ
messenger เจอครูสอนร้องเพลงก็ตายดิ
เอางี้ดีกว่าเคยมีใครบอกไหมว่าเฮ้ยเราร้องเพลงของพี่อะไรนะป๊อปพี่ป๊อปลืมชื่อเขา
บ๊อบสิ ไปใหญ่
4 บาท 5 บาทเล่นไป โอเคเคยไหมมีใครบอก
มีเยอะเยอะบ่อยครับมี
เยอะบ่อยเลย
บอกว่าเหมือน
ใช่ หน้าตารูปร่างคล้ายเสียงคล้าย
เสียงสิเอาเสียงสิ
เสียงคล้ายด้วยครับ
อ๋อธรรมดาแล้วเราเป็น messenger แล้วเราก็เป็นนักร้องด้วยว่างั้นเถอะแต่ตอนนี้ไม่ได้
ใช่ครับ เป็นมือกลองด้วย
มือกลองด้วย
ตีกลองครับมีทำวงกับเพื่อนเป็นมือกลอง
แล้วเล่นอยู่ประจำที่ไหนไหม
ไม่ได้ตอนนี้ไม่ได้เล่นแล้วครับทำงานอย่างเดียวครับใช่ครับ
ตอนนี้ไม่ messenger อย่างเดียวโอเคโอเคก็ถือว่า
พี่ว่าหนูจะเป็น messenger เลยลูก จะแทรกไงว่าช่องเล็กๆเนี่ย
เวลารถมันติดใช่ไหมมากๆใช่ไหมเราก็ตะแคงไปสิบ้า
มอเตอร์ไซค์ครับมอเตอร์ไซค์ เราไม่ได้ขี่ก้านกล้วย
ลืมไป
ถ้ารถติดๆผมก็จอดแล้วผมก็เข็นผมก็จอดแล้วผมก็เข็นเอา
โหน่าสงสาร
จอดแล้วเข็นโอ้โห เอ้ยโอเคมีคนบอกว่าเราเหมือนแหละเพราะฮะ
ครับ
คุณมีใครบอกว่าคุณเหมือนไหม
ก็มีบ้างมีบ้างมีบอกเหมือนบ้างแต่ว่าก็ไม่เยอะไงครับไม่เยอะไม่เยอะ
แต่ส่วนเขาเนี่ย เขาเป็นมือกลองนะอย่าลืมไม่ได้เป็นนักร้อง เอาละว่า
สูสี
มีลูกไหม
ไม่มีพี่
ไม่มีนะ
อยากมีเหมือนกัน
มีอ๋อต้องหาเมียก่อนไม่มีเมียใช่ไหม
เกือบมีแล้วเกือบมีแล้ว
มีแฟนไหม
มีครับ
ชื่ออะไรแฟนชื่ออะไร ไหน เสื้อเหลืองเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่
จะบ้าเหรอ เสื้อยีน
เฮ้ย
แม่เขา
ไหนแม่เขาเนี่ย แม่เสื้อเหลืองเป็นแม่เขา โอ้โห
สวัสดีครับคุณแม่
พี่นะคลอดลำบากไหมตอนคลอด ตัวเท่านี้ไหม ไม่ค่ะ คลอดธรรมชาติหรือผ่าออก ธรรมชาติเนาะเบ่งนานไหม
พี่ครับพี่จะรู้ไปทำไม พี่จะรู้ไปทำไม
ก็อยากรู้ไงแหละ ตอนเกิดน้ำหนักเท่าไหร่ ไม่ใช่คุณแม่คุณแม่
เฮ้ยทำไมตัวเล็กจังอ่ะ
50เหรอ
2,900
เกิดมา2,900ไอ้ถามจริงทำมันหล่นหรือไงหรือว่าอะไร ทำไมตัวเขาบวมได้ขนาดนี้ล่ะ
แม่แล้วอาร์ตเขากัดลกเองออกมาเลยป่ะ
ไอ้บ้า
ไม่ใช่แมว
ไม่ใช่ ไหนแล้วไหนแฟนคุณน่ะไหนอะ
ข้างหลัง
เสื้อยีนเสื้อยีน
โอ้ ใช้ได้เลยยืนดิยืนดินี่ดูดิอ้วนไม่อ้วนเกงขาดหมดแล้วเนี่ย
แฟชั่น
เอาแฟชั่นเหรอตกลงแฟนเราร้องเหมือนป่ะเนี่ย เหมือนไหม เหมือนนะจะแต่งงานเมื่อไหร่
ยังค่ะยังเรียนไม่จบเลย
อ๋อยังเรียนอยู่
อย่าทักแรงดิเจ็บ
โอเคเอ้าร้องเพลงอะไร
ฤดูอกหัก
ฤดูโอ้โห ฤดูอกหักร้องได้นะ
นี่ผมว่าผมคุยกับพี่ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่เฮ้ยอย่าแปลกใจ
อะไร
ใครๆก็เป็น
จริงเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ผมไม่ง่ายนะร้องให้มันได้อย่างนี้นี่โอ้โห
ที่ผมฟังตอนแรกนะผมฟังเพลงเขานะผมนึกว่านักร้องตัวเล็กมากนะเพราะเสียงผมว่าเสียงเขาเล็กๆนะเนี่ย
อย่าว่าแต่พี่เลยผมยังคิดว่าไอ้นักร้องที่ร้องเพลงนี้ยังตัวเล็กอยู่เลย
ก็เสียงแกเองนึกทำไมล่ะ
ตอนแรกยังนึกว่าเราเป็นคนตัวเล็กไงพอออกมาแล้วคนบอกอ้าวไอ้นี่อ้วนไอ้นี่อ้วนเราเพิ่งรู้ว่าเราอ้วนตอนนั้นนะ
นี่ เหมือนกันพี่เพิ่งรู้ว่าพี่ก็คน
ใครมีอะไรอีกไหม ใครมีอะไร
ใครมีอะไรหนักกว่านี้ไหมใครมีอะไรหนักกว่านี้ไหม
ไม่มีแล้วครับไม่มีแล้วครับ
วันนี้พี่เพิ่งรู้อีกอย่างหนึ่ง
ครับ
พี่เป็นควาย
ผมยังงงว่าพี่ยังทำงานอยู่ได้ยังไง
เมื่อกี้พี่อาศัยยา2 เม็ด2 เม็ดอ่ะพบเลยครับฤดูอกหักครับครับ
โอ้เสียงดีมากเลยอ่ะดีไหมป๊อป
เสียงดีมาก
เสียงดีเลย
เสียงดีเลยอ่ะไม่อยากให้โดนเลยอ่ะ
ต้องมีคนหนึ่งที่โดนอ่ะ
แล้วแต่กรรมการมองว่าใครเหมือนแล้วฮะ
มา
มาเชิญครับ
เข้าตู้ จริงๆแล้วร้องดีทั้งคู่แหละผมคิดว่านะฮะร้องดีทั้งคู่แต่ว่าอยู่ที่กรรมการนะครับจะพอใจฝั่งไหน เอ หรือบีครับเอหรือบี
โอ้ ใจเย็นใจเย็น อาร์ตรอด
อาร์ตรอดเว้ย แต่ผมบอกสองคนนี้เสียงใกล้เคียงนะ
เสียงดีมาก
เสียงใกล้เคียงเฮ้ยลูก
แม่ลูกชอบ
ลูกชอบเฮ้ยลูกชอบโอเคไหม
ลูกชอบพ่อปะแป้ง
โอเคไหมลูกโอเคไหม
พ่อปะแป้ง
คอรัส แป้งเต็มเลยนะโอ้
ป้าอาบน้ำเสร็จก็อย่างนี้แหละลูกปะแป้ง นะ
ร้องดีทั้งคู่ค่ะแล้วก็ทำการบ้านมาดีทั้งคู่เลยนะคะเรื่องของสำเนียงการร้องคือป๊อปเป็นคนที่ร้องลมแต่ว่าแข็งแรงการร้องเขามีเอกลักษณ์มากแต่ที่หอมให้คุณอาร์ตเพราะคุณตูนอะเสียงจะบางกว่านิดนึงอะค่ะอันนี้จะเสียงแบบหนาๆคล้ายๆป๊อปก็เลยเลือกที่น้ำเสียงแต่ว่าเทคนิคการร้องนี่เหมือนกันเลยอะเหมือนป๊อป
ทั้งสองคนนี้ร้องเพราะนะครับมีทั้งส่วนที่เหมือนคุณป๊อปแล้วก็ไม่เหมือนบางช่วงครับ
บางช่วงก็เหมือนบางช่วงก็ไม่เหมือน
ครับ คุณตูนนั้นชัดเจนเสียงเขาออกเสียงได้ชัดเจนฟังรู้เรื่อง
ฟังชัดกว่า
ครับ
ดิฉันเลือกพังอาร์ตนะคะ
อย่า
คือจะบอก
ลักษณะนี้ต้องพลาย
ไม่จะบอกว่าเสียงคุณป๊อปเนี่ยเป็นเสียงที่หวานและทั้งสองท่านเนี่ยก็เสียงโอ้โหหวานแหววแก้มมังกรทั้งคู่เลยอะนะ
เสียงดี
แต่ว่าสไตล์คุณป๊อปจะร้องเพลงจะต้องมีจริตใส่ลงไปด้วย แต่คุณตูนก็จะเป็นตูนตัวเองไงคะอาร์ตเนี่ยมองเลยว่าโอ้โหแล้วเขาร้องเพลงโอ้โหเขาใส่จริตจะก้านแบบ ช่วยช่วยช่วยอะไรเงี้ย feeling เขาโอ้โหดีมากเลยใช้ได้เลยเก่งมากๆเลยค่ะลูก
ถ้าแข่งขันร้องเพลงนะฮะคุณตูนที่ชนะเลย
เพราะการร้องเพลง
การร้องเพลงวิธีการวางเสียงวิธีทุกสิ่งทุกอย่างนี่คือแบบมันได้อารมณ์มันคือสุดยอดมากเลยอ่ะอยากจะให้น้องๆเนี่ยที่จะเป็นไม้สุดท้ายดูตัวอย่างพี่ตูนเอาไว้ในการร้องการใช้เสียงนะฮะแต่พอดูเนื้อเสียงอาร์ตเนี่ยเนื้อเสียงเหมือนมากกว่าและหน้าตาเขาน่าสงสารมาก
ก็ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวคือกลัวว่าเอ๊ะเขาจะไปเหยียบกักระเบิดอีกหรือเปล่า
ไม่ พี่ภูฟังแล้วเป็นไง
เนี่ยครับพี่ที่กรรมการทุกท่านพูดไปถูกหมดเลยอ่ะผมเห็นด้วยทุกคนเลยจริงๆเมื่อกี้ที่พี่แอดบอกว่าอาร์ตร้องแล้วความชัดจะน้อยกว่าคุณตูนก็เพราะว่าคุณตูนเนี่ยเขาเป็นครูสอนร้องเพลงไงความเป็นครูมันค้ำเรื่องความชัดอยู่
นี่
แต่จริงๆแล้วอ่ะไอ้ความไม่ค่อยชัดของอาร์ตนี่แหละที่คล้ายกับป๊อปเขา ทั้งสองท่านเนี่ย ร้องดีมากๆ
ครับ
แต่ถ้าเหมือนคุณอาร์ตจะใกล้เคียงกว่า
โอเค4-1เดี๋ยวคุณตูนไปอาบน้ำทางด้านนู้นนะครับ
ลูกอยากออกไปแล้วหาพ่อแล้ว
เชิญส่วนคุณไปนั่งตักแม่ได้เชิญครับคุณอาร์ต
ตอนนี้เรามาดูเงาเสียงคู่ที่2กันครับ
ครับ
คุณต้องตากับคุณเทียน
นี่เรียกว่าเดินกันมานี่ไม่ว่าจะเป็นคู่ไหนคู่ไหน
มั่นใจ
ออดแอดออดแอดตลอดเวลา
คุณต้องตาทำงานอะไรครับ
เล่นดนตรีกลางคืนครับ
เล่นหรือร้อง
ร้องครับร้อง
ไปเอาเป็นนักร้องนักร้องนำเลย
ใช่ครับ
มีวงไหมชื่อวงชื่อวง
ชื่อวงตอนนี้เป็นวง The Weekend อยู่ที่เขาใหญ่ครับ
Weekend
ครับผม
Weekend
เล่นเฉพาะสุดสัปดาห์
เล่นศุกร์เสาร์อาทิตย์จะอยู่ที่เขาใหญ่ แต่ว่าวันธรรมดาจะอยู่ที่สระแก้วที่บ้านเล่นที่บ้าน
อ๋อ โอเคก็ถือว่านักร้องอาชีพนะ
ครับ
ชื่นชอบพี่ป๊อป
ครับ
ต้องร้องเพลงพี่ป๊อป
ส่วนใหญ่ก็เพลงของพี่ป๊อปเลยครับจะ
อ๋อ ออกแนวหวานเนี่ยวงเราใช่ไหม
ครับผม
เพราะหน้าเราก็ออกหวานด้วย
หวานมาก
เน้นเพลงฟัง
ครับผม
แล้วแขกชอบไหม
นี่ถ้าอยู่ตามชายหาดแล้วให้ขายไก่ย่างไม่กล้านั่นเลยเนี่ยไม่กล้ามีเรื่องไงเนี่ยตบทีเดียวพี่จม ขอบอกเลย
คนตัวใหญ่มักจะใจดีพี่
โอ้ดูมือดิ ดูเฮ้ย
อันนี้กระดูกใหญ่ด้วย
โอ้ โอ้โหเฮ้ยถ้าเข้านี่นะเฮ้ย แก้วหูนี่แก้วหูซ้ายรวมแก้วหูขวาเลย
เอานี่ฮะตัวพี่อยู่นี่หัวพี่อยู่นู่น
ใหญ่มาก
ไม่เมื่อกี้อันนั้นเรียกว่ามือหรือขาหน้าฮะ
อย่าไปมีเรื่องกับเขานะ
โครงสร้างใหญ่
ครับ
โครงสร้างใหญ่
แต่ก่อนผอมไหมแต่ก่อนผอมไหม
ก็เคยผอมครับ
เห็นไหมเคยผอม
แล้วยังไงเพราะทำงานกลางคืนมันต้องกินหรือ
ส่วนหนึ่งด้วยครับ
ส่วนหนึ่งแล้วถ้าส่วนใหญ่อะ
ครับ ถ้าส่วนใหญ่ก็กินเลยแหละครับหลักๆ
ไม่เก็บ กลางวันก็กิน
ไม่แต่อร่อยจะไปกินกลางคืนไงครับ
กินคืนตี 2 ตี 3งานเลิกว่าจ้วงเลย ใช่ไหมพี่เทียนสวัสดีครับ
คุณเทียนคุณเทียน
เรียนประกอบอาชีพอะไร
เป็นครูสอนด้วยครับสอนร้องเพลง
โดนไปแล้วหนึ่งคน
นั่นไงมันมีแวว แต่ผมเล่นดนตรีด้วย
อ๋อเล่นด้วยเล่นด้วยเล่นแม่งคืน
เล่น
ตำแหน่ง
นักร้องนำครับ
ร้องนำเหมือนกัน
ใช่
ของเราวงชื่อ
Never Cheap
Weekend เจอ Never Cheap
Never Cheap หมายความว่าไม่เคยแกะหรือไงหรือว่าอะไร
อย่าไปบอกเขาสิ
Never Cheap
ตอนตั้งก็อย่างนั้นแหละก็คิดอย่างนั้น
ไม่ต้องแกะ
ไม่แกะเราใช้ feeling
แล้วทุกวันนี้ยังเล่นอยู่ไหมกลางคืน
เล่นอยู่
ที่ไหนที่ไหน
โซนฝั่งธน ถนนราชพฤกษ์ร้านอาหารทุกร้านร้านไหนเข้าไปเจอผมหมด
คือเล่นทีเลยครั้งละชั่วโมงชั่วโมง
ชั่วโมงแล้วไปต่ออีกร้านนึงอีกชั่วโมงแล้วอีกชั่วโมง
โอ้ยนักร้องวิ่งของแท้
เราต้องหารายได้
แนวเพลงของวงเรา
แนวนี้ไง แนวนี้
ปั๊บเลย
นี่คือไอดอลผมคือเมื่อก่อนผมผอมเมื่อก่อนผมผอมแต่ผมไว้หุ่น
นี่
ไว้หุ่น
เพื่อไอดอลผม
เขาหลังก็ถามกันก่อน จะทำอะไรก็ถามกันก่อน สมัยก่อนผมก็เล่นดนตรีกลางคืน
อ๋อเหรอ
เล่นตั้งแต่ร้านยังไม่มีอะไรนะครับ
แล้วภายหลังร้านใหญ่
ไม่มีร้านแล้วไม่มีร้านแล้ว
คือผมชื่นชอบพี่ป๊อปมาตั้งแต่ผมเด็กๆเลย
โอ้โหนานเลยนะ
เนี่ยที่ร้องเพลงใจนักเลงใช่ป่ะ
ใจนักเลง
นะพี่ออฟนะพี่ออฟ
ไปเล่นตรงนู้นน่ะ
โอ้โทษโทษ
ไม่เป็นไรครับ
นั่นพี่อ๊อฟ แต่ชื่นชอบพี่ป๊อป
ชื่นชอบ
มีใครบอกไหมว่าเราเสียงเหมือนป๊อป
ลูกค้าเขาจะชอบขอเพลงมาบอกพี่ร้องเหมือนพี่ป๊อปมากเลยค่ะก็เลยแบบว่าต้องร้องเพลงพี่ป๊อปให้เขาฟัง
พอเราร้องปั๊บเขาขอเบิ้ลเลย
ไม่ขอแล้วอะไม่ขอแล้วอะ
นี่ไง
เดียวเงียบไป
นี่ไงนี่ไง
สงสัยมีแววแล้วล่ะ
ใช่ไหมล่ะ ของเราอ่ะมีคนขอไหมต้องตา
มีเขียนมาขอร้องเพลงป๊อป
ชื่อนี่แม่ตั้งหรือว่าอะไรต้องตา
ครับ
ตอนเด็กๆคงน่ารักน่าดูนะ ต้องตา
ใช่ครับต้องตาต้องใจประมาณ
ต้องตาต้องใจ
น่ารัก
นี่พี่น้องผมหรือเปล่าสมัยเด็กๆผมก็ชื่อนี่ต้อง แม่บอกเลยอย่าเนี่ยต้องแน่นอน
อันนี้ก็ต้องตา
อ๋อโอ้ตกใจเลยนึกว่าพี่น้อง
ไม่ใช่พี่น้องพี่น้อง
เดี๋ยวมีคนขอเพลงคุณป๊อปไหมว่าคุณเสียงเหมือนอะไรเงี้ย
ครับ
เหมือนกันแบบเขาไม่เขียนขึ้นมา
ก็ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าร้องเพลงพี่ป๊อปให้ฟังหน่อยเพราะว่าพี่เสียงคล้ายๆพี่ป๊อปเลยอะไรเงี้ย
ถามจริงนะเดี๋ยวถ้าร้องเป็นป๊อปต้องดัดเยอะไหมดัดจริตอะดัดจริตเยอะ
ดัดเสียง
ดัดเสียงก็พอ
ดัดเสียงอะดัดเสียงอะ
ก็ดัดครับ
อ๋อต้องดัดนะต้องดัดนะ
ครับผม
เราต้องดัดไหม
ดัด
ดัดนิดหน่อยนะ
ครับ
ยากนะเสียงเขายากนะ
ยากมาก หน้าตาจริงใจยากมากพี่
นี่
รู้จักกันก่อนไหมรู้จักกันมาก่อนไหม
รู้จักเหมือนเจอที่คลินิกเบาหวานเจอที่คลินิกเบาหวานใช่ไหมฮะ เนี่ยคนที่มาประกวดวันเนี้ยคนที่มาแบบมาร้อง
คุณ
คุ้นเหมือนคลินิกเบาหวาน
และนี่เดี๋ยวเราต้องเบรกให้เขาฉีดอินซูลินก่อนนะคะ
ไอ้ตองเอาเพลงนี้เลย
คนที่ไม่เข้าตา
คนที่ไม่เข้าตา
ได้ฮะ
ถือไว้ทำไมล่ะถือไว้ทำไมให้พี่เขาดมให้พี่เขาดมให้พี่เขาดม
น่าจะหมดแล้วเนี่ย ไม่กินเลยเดี๋ยวนี้
ไม่ได้เปิดฝา
โอ้
บ้า5 บาท 10 บาทจริงๆ
5 บาท 10 บาทก็เล่น อาจารย์คนที่ไม่เข้าตาครับเชิญ
โอ้โห เพราะทุกคนชอบจังเลย ตอนนี้ชอบมาก
ร้องอ่ะดีผมว่าร้องอ่ะร้องเพราะร้องดีแต่ว่าวันนี้เอาที่เสียงเหมือนนะเอาที่เนื้อเสียงเหมือนคุณป๊อป รูปร่างหน้าตาเนี่ยคล้ายทุกคนเลย
ครับ
เรียกว่าตัดสลับไปไม่รู้ใครเป็นใครกันแล้วตอนนี้ มาดูฮะกรรมการจะพอใจฝั่งไหนนะครับ เอ
เอาหมวกมา
หรือบี โด
เฮ้ยเอา
คุณครูไปหมดเลยเว้ย ห้าไหลเลยอ่ะคุณต้องตานี่ร้องไปก็หวั่นไหวไปนะ เราต้องโดนแน่ๆชีวิตของเราคงไม่รอด
ตื่นเต้นพี่ตื่นเต้น
ตื่นเต้นด้วย
ปกติครูเนี่ยจะตกรอบเพราะใช้แบบเทคนิคที่มีความเป็นตัวของตัวเอง แต่คุณเทียนอ่ะใช้เทคนิคของป๊อปเลยนะคะ เป็นการก๊อปปี้ที่แบบเหมือนมาก แต่ว่าเนื้อเสียงของคุณเทียนอ่ะดันแข็งแรงมันคมชัดมันพุ่งออกไป ซึ่งป๊อปอาจจะเน้นเรื่องลมแล้วเสียงเขาจะกลมๆจะนัวกว่าก็เลยให้เป็นคุณต้องตาอาจจะเป็นเพราะสรีระที่กลมกว่า
วันนี้เงาเสียงนี่ร้องดีทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าเนื้อเสียงจริงๆแล้วของคุณต้องตาแม้ว่าจะ เกรงระวังตัวแต่ว่า ความเป็นมืออาชีพกลับมาได้เร็วแล้วก็เนื้อเสียงเขาใกล้เคียง มากมากที่สุด
รู้สึกเนื้อเสียงเหมือนกว่า
เหมือนกว่า
นะครับพี่
แล้วคู่ชิงสนุก เรียกว่าเป็นมวยรุ่นเฮฟวีเวทเลยนะครับ
ใช่
ท้ากัน
วันนี้หนูปวดหัวเลยพี่เห็นไหมหนูนวดขมับเลยบอกตรงเลยว่าวันนี้เงาเสียงคุณจุ๋มจิ๋มเข็มเล็กเนี่ย
โอ้ลูกนุช
อันนั้นคุณลุง อันนั้นคุณลุงเขาคุณลุงเขา
จำผิดโทษทีค่ะโอ้วันนี้ชอบมากเลยทั้งสี่ท่านเลยพี่หนูไม่เข้าใจอะเนาะทำไมสวรรค์ประทานอะไรมาเนี่ยก็ไม่เข้าใจอะหุ่นอ้วนๆกันทุกคนแต่เสียงเพราะกันหมดเลยเนาะ
พี่ก็เสียงเพราะนะ
เฮ้ย ค่ะเสียงดีกว่าปากัน คือเนี่ยหุ่นแบบเนี้ยร้องดีกับทุกคนยกเว้นพี่อะค่ะ ค่ะพี่แหมคุณต้องตาคะตอนคุณร้องเพลงดิฉันลุ้นคุณมากเลยนะ
ทำไม
ก็ร้องไปเหงื่อแตกพักๆไปบอกอุ้ยแต่ละความดันมันขึ้นหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยฉันก็ลุ้นไง ก็ยินดีกับคุณต้องตาแต่คุณเทียนอย่าเสียใจนะเพราะคุณเทียนร้องเพราะร้องดี
โอเคโอเค
คุณเทียนกวยเทียนนะฮะ ร้องดี
หนังใช่ไหม
ใช่ฮะร้องดีไม่เป็นไรนะผมมี gift voucher ให้ไปฟอกไตที่โรงพยาบาลรามา
ไม่เป็นไร
คืออย่างนี้ครับเพลงนี้ต้องฟังผมเลย
คนที่ไม่เข้าตา
ฮะก็คือว่าเพลงตัวเองเนี่ยหน้าตาไม่ดีไม่หล่อเขาเอาเพลงเนี้ยมาร้องแก้กับเพลงของผมนะ
อ๋อเหรอ
เพราะผมมีเพลงที่ว่าชมตัวเองหล่อจริงๆเลยเราจะประกบกับใครเราก็ไม่เห็นกลัวเพลงกันจริงๆจังๆจะได้แบบคนดังเราก็คิดขาดตัว
แก้ยังไงวะ
ป๊อปเขาก็ได้เอาเพลงนี้ออกมาแก้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะออกคอนเสิร์ตคู่กันตลอด
โอ้ยจำได้แล้วเพลงนี้อากูบอกนี่คือบาดแผลของแกมมี่บาดแผลของแกมมี่
นี่เพลงของคุณเหรอมีเพลงของเขาเหรอ
ของเขาเลยฮะ
มีนี่ไหมฮะมีหอกไหมฮะ เพลงของผมเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเพลงนี้ต้องฟังผมเลยนะฮะคุณเทียนเนี่ยร้องได้ดีมากแต่ว่า feel ยังไม่ใช่น้ำเสียงยังไม่เหมือน คุณต้องตาเนี่ยนะฮะวิธีการร้องเนี่ยแล้วก็น้ำเสียงคล้ายคุณป๊อปมากไม่เหมือนอันเดียวคือที่จำเนื้อไม่ได้แค่นั้นที่ไม่เหมือน
เชิญครับพี่ชมพู
พูดกันไปหมดแล้วโดยเฉพาะ ต้นหอมพูดแทนผมหมดแล้ว วันนี้ขอเสียงปรบมือให้น้องต้นหอมนะครับ
โอ้โห โอ้โห
คอมเมนต์ได้ถูกใจมาก
นี่
เมื่อกี้หนูพูดอะไรไปคะเมื่อกี้หนูพูดอะไรไปคะ
ไปดู replay
ไม่พี่ก็ไม่รู้เพราะว่าไม่มีใครฟังเลย
เราก็ไม่ได้ฟังด้วย
ก็เนื้อเสียงนะฮะเพราะว่าเสียงของคุณต้องตาเนี่ยจะคล้ายกับของป๊อปก็คือว่าความอุ้มของเสียงก็จะนุ่มกว่าคุณเทียนเสียงก็จะแข็งแรง
โอเค5ไลค์นะ
5ไลค์ฮะ
คุณเทียนเดี๋ยวเชิญไป
คุณเทียนเชิญอาบน้ำ
อาบน้ำทางด้านนู้นล้างตัวนะฮะ
คุณอาร์ตเชิญข้างบนครับ
เอาละคุณอาร์ตเชิญมา
คู่ชิงรุ่นเฮฟวีเวทอย่างที่พี่แอดบอกนะฮะ
นี่
อะไรซ่อนทำไมเอาออกมาให้ดูเลย
แอบดู
อะไร
แอบดูเนื้อ
คุณบอกร้องบ่อยไง
ร้องบ่อยแต่ถ้าร้องได้หมดคนเดียวผมร้องได้ครับแต่ว่าถ้าแบ่งท่อนผมจำท่อนไม่ได้
ถ้าแบ่งท่อนจำท่อนไม่ได้เพราะธรรมดาไม่เคยแบ่งใคร
ใช่
โอเคไหม
โอเคครับโอเค
เราไม่ต้องร้องเลยให้เขาร้องคนเดียว
ไม่เอาสิ จะแข่งยังไงล่ะพี่
ร้องได้เปล่าเอาเนื้อให้พี่เขา
เอาก่อนเนื้อท่าน ถ้ามีอย่างนี้ก็สบายใจสบายใจกันเลย
ดูทำไมเพลงตัวเอง
อะไร
เพลงตัวเองจะดูทำไม
อ้าวนี่เตือนสติกัน
โอเคเพลงนี้นะ
ครับ
ฟังตัวอย่าง
อยากรู้แต่ไม่อยากถามครับ ผมต้องแลบลิ้นหน่อยๆเธอที่มีใจหรือเปล่า ไม่มองมาที่เธอหรือเปล่า
เรียกไม้นิดหนึ่งนะเรียกไม้นิดหนึ่ง
ไม่ได้นี่ของที่เขา ผมเลยครับอยากรู้แต่ไม่อยากถามแน่ๆ ผมว่านี่นะเอาป๊อปยืนตรงกลางนะร้องกันนี่นะโอ้แยกไม่ออกเลยอ่ะแยกไม่ออกโอเคอันนี้อยู่ที่คุณนะ
แล้วแต่คุณป๊อปแล้วครับ
ได้ฮะ
โอเคเชิญครับตู้ครับเชิญครับ
เชิญมา
คุณป๊อปจะเลือกใครครับเอหรือบีครับเอหรือบี
โอ้กองเชียร์กรี๊ดสลบฮะ
เฮ้ยหน้าไม่โดนเลยอ่ะคุณก้มหน้ายังไง
ไม่พูดแล้วไม่พูด
แต่ดูแค้นๆยังไงไม่รู้
เฮ้ยแต่แฟนเขาชอบดูหัวเราะใหญ่เลย
ชอบเหรอ
โดนซะได้ก็ดี
คือจริงๆเนี่ยเขามีความคล้ายคลึงกันอยู่
นะร้องดีดี
คือผมเนี่ยเป็นพวกมวยวัดเพราะฉะนั้นเนี่ย บาดแผลของการร้องเพลงผมมันจะเยอะสิ่งที่คนอื่นที่ทำมาแล้วไม่มีก็คือเขาจะมีความสาก ใช่ซึ่งผมจะเป็นคนที่จริงๆแล้วเสียงผมจะมีความสาก
อ่าฮะ
ครับ
เราดูแล้วคนนี้สากสุด
ด้วยหน้าของเขา
เสียงเอาเสียงสิ
แล้วอาร์ตอ่ะ
อาร์ตนี่ก็มีความนุ่มละมุนตามภาษาผู้ชายมีแฟน
ตรงนี้ขายโลเท่าไหร่
220นะตรงคอหมูนี่220นะ
220นะ
นี่หมูชั้นดีด้วยหมูดำคุโรบุตะ
คุโรบุตะ
วันนี้ต้องขอบคุณนะครับมาร่วมรายการกับเราคุณป๊อปปองกูล
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ